สวัสดีครับผม BOOMz Crayfish นะครับ วันนี้มาเป็นอีกคลิปหนึ่งครับ มารีวิวการแพ็ค กุ้งส่งให้กับลูกค้านะครับ โดย อุปกรณ์ที่เราจะมีนะครับ หนึ่ง นี่ครับ โฟมชุบน้ำ สอง ฟอยล์ กันความร้อนนะครับ สาม ถุงขนาดต่างๆ แล้วแต่ไซส์กุ้ง ผมจะเลือกใช้ถุงในกรณีที่ว่ากุ้ง ลงเดินจนถึงสามนิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นสี่นิ้ว จะใช้กล่องเบอร์นี่ครับ เบอร์พัน กล่องเนี้ย นี่ครับ นี่จะใช้กรณีที่ว่ากุ้งสี่นิ้วขึ้นไป ครับ แต่ถ้ากุ้งสามนิ้วลงมา เราจะแพ็คกันแบบนี้ครับ ข้างในถุงหนึ่ง แล้วข้างนอกอีกถุงหนึ่ง ถ้าใครมีออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถอัดเข้าไปได้ นี่ครับกุ้งขนาดสามนิ้ว สองนิ้วกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็ฟอยล์กันความร้อน ใส่ไว้นะครับ ด้านล่างสุดของลังโฟม นี่ครับ เต็มเลย จากนั้น จากนั้นนะครับ เราก็หนังสือพิมพ์ เมื่อกี้เพิ่มเติมนะ หนังสือพิมพ์ โบชัวอะไรก็ได้ เอาไปชุบน้ำนะครับ หมาดๆ ชุบน้ำนะครับ ใส่ให้เต็ม ตามด้วย โฟมนะครับ อันละห้าบาท ชุบน้ำหมาดๆนะครับ ทาทับไว้ ก็เอากุ้งนะครับ ที่ว่าห่อไว้ มาห่อด้วยหนังสือพิมพ์นะครับ ห่ออีกรอบนึง ห่อนะครับ แล้วก็พาไปชุบน้ำ นี่ครับ ชุบน้ำแล้ว แล้วก็พาไปตั้งไว้ ปึ๊บ นี่ครับ ตั้งไว้ ปึ๊บ ทำแบบนั้นทุกถุงนะครับ แบบนี้ ถ้าใครจะเอาหนังสือพิมพ์ไปชุบน้ำก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยมาห่อ หนังสือพิมพ์ ชุบน้ำนะครับ จับพัน ใส่ลงไป ปึ๊บ พิมพ์ น้ำ แปะไว้ ใส่ถุงข้อควรระวังนะครับกล้ามของกุ้งขาของกุ้งมันจะทำให้ถุงรั่วนะครับ เช็คให้ดีนะครับอย่ามันรั่ว ไม่งั้นไปถึงลูกค้า กุ้งน้ำแห้งแน่นอนครับ เสี่ยง ปึ๊บ ใส่ไว้ กรณีนะครับใครที่มีน้ำแข็งหรือว่าเอา ของน้ำขวดห้าบาทขวดเล็กอะครับไปใส่น้ำแล้วก็ฟรีซไว้สามารถแพ็คใส่ไปได้นะครับเอาหนังสือพิมพ์ชุบให้แข็งเพื่อรักษาอุณหภูมิในการส่ง นี่ครับ พิมพ์ห่อไว้ ห่อไว้นะครับแล้วก็ เอาไปใส่ ใส่ถุงนะครับ ปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็ใช้หนังสือพิมพ์นะครับ หนังสือพิมพ์ ทับไว้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เอาน้ำโรยนะครับหมาดๆให้มันชุ่ม การที่ว่าเราห่อด้วยฟอยล์กันความร้อนแบบนี้ครับมันจะช่วยลดระดับความร้อน ได้มากครับเราปิดเดียว อีกชั้นนึงครับหนังสือพิมพ์ ใครที่แพ็คกุ้งขายบ่อยๆนะครับซื้อหนังสือพิมพ์ไว้เยอะๆเลยมันจะมีประโยชน์ มือสองครับเยอะแยะเลย เนี่ย ชุบน้ำนิดๆแล้วหลังจากนั้นก็ โฟมครับอีกอันหนึ่ง ใส่ไป ครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ได้รับ ได้รับกุ้งแล้วก็ ต้องเอามาอัดออกซิเจนนะครับ อัดออกสัก สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อ ให้กุ้งมันมีความแข็งแรงนะครับมันเดินทางมีการโยนอะไรเกิดขึ้นนี่ครับหลังจากนั้นเราก็ วางไว้ ปิดไว้นะครับฟอยล์กันความร้อน นี่ครับ ปุ๊บ จากนั้นก็ปิดฝาครับเขียนชื่อที่อยู่ โอเค เป็นนั้นเรียบร้อยนะครับ ก็แพ็คแบบนี้ครับ อยู่ได้ประมาณ สอง วัน ถึง สาม วันนะครับ อยู่ที่ว่าไปรษณีย์มันจะโยนมากน้อยขนาดไหน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมในการแพ็คกุ้ง ฝากติดตามเพจนะครับ แฟนเพจ BOOMz Crayfish นะครับ หรือว่าช่องทาง Subscribe YouTube นะครับ อ่า BOOMz Channel ค้นหาได้เลยครับ BOOMz Crayfish เหมือนกันช่องทางไลน์นะครับ รายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอแล้ว แล้วก็สิ้นเดือนนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายสำหรับโปรโมชั่นอาหารนะครับ จากแพ็คละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ สามารถสั่งจองได้วันนี้นะครับ วันเดียวเท่านั้น แล้วก็รอโปรโมชั่นดีๆอีกนี้ครับ อีกนะครับ ช่วงปลายปีนี้ครับ จะจัดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ